นักเรียนศิลปะมีความสามารถในการลอกเลียนแบบมากแค่ไหน เสียงดังติ้งติ้งติ้งโดง ติ้งติ้งติ้งดังติ้ง เดินผ่านความทรงจำของแตงโมติ้ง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 ถอนใจถอนใจถอนใจ เกิดอะไรขึ้นลูกพีชกระป๋องกงเปย ดังติ้งติ้งติ้งโดงติ้งโดงติ้งติ้งติ้งดัง ติ้ง สีเทาชมพูอิ่มตัวตา ดังติ้งติ้งติ้งโดง ติ้งติ้งติ้งดังติ้ง แก้วมังกรเนื้อแดงดังติ้งติ้งติ้งโดง ติ้งติ้งติ้งดังติ้ง ยังอยากได้สีอะไรอีกแสดงความคิดเห็นเพื่อรักฉัน
สวัสดีค่ะจบไปแล้วกับวิดีโอการแต่งหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่หลังจากที่ทุกคนกลับบ้านแล้วอย่าลืมล้างเครื่องสำอางก่อนเข้านอนกันด้วย เพื่อลดการเป็นสิวและปัญหาผิวอื่น ๆ ที่จะตามมา การล้างหน้าให้สะอาดเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิว